BenTv andPBStyle เต็มเต็มเต็ม
สวัสดีครับ สู่ Burrito Bison launcha libre เกมไม่ไล่สุดในช่องของผมครับ คนที่อยากติดตามก็ติดตามได้ กดไลค์และแชร์ด้วยครับ วู้เจอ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 เอาละ นี่คือ part แรกครับก็เลย มี story ให้ด้วยครับ เอาละดูเหมือนว่าเขาจะเข้าในร้าน อยากจะซื้อหนังสืออาหาร แต่ว่ากระเป๋าตังค์เขาไม่มีเงิน แล้วหลังจากนั้นก็มีถุงฮาริโบออกมาจากตู้ที่บินได้ หลังจากนั้นก็ระเบิดทั่วเมือง หลังจากนั้นก็มีคุกปีศาจอะไรสักอย่าง ขโมยหนังสือแล้วก็หลังจากนั้นก็ พวกเขาก็เลยออกมาจากนั้น หลังจากนั้นเขาก็อยากจะหยุดมันแต่ว่ามันหนีไปแล้ว เขาก็เหนื่อยแต่ว่าหลังจากนั้น เขาก็เจอวิธีที่จะบินได้ นี่คือ story ของ Burrito Bison launcha libre เอาละมาดูสิว่าเล่นยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอโทษนะครับ แต่ว่าอันนี้มันภาษาเยอรมันนะครับ งั้น part หน้าผมจะเรียนนะครับ อ๋อ อย่างนี้เอง เอามันกดยังไงเนี่ย เอา <laughs> โอเคดูเหมือนว่า part แรกพวกเราจะแย่มากเลยครับ แต่ว่า พวกเราปรับตัวได้ครับ เอาละโถ่ยไม่ได้อะไรเลยอ๋อพวกเราซื้อของเลยเลยครับ เออโอ้อันนี้จะทำให้พวกเราทุบปุ่มพื้นได้เยอะกว่าครับซื้อเลยครับ แล้วออกไปเลย ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ครับว่าไอ้เจ้านี้ ถ้าชีวิตลดลงจะเป็นยังไงกันแน่ Three, two, one. Play, play, burrito.
โอ้โห ไปต่อเลย burrito โถ่เว้ย แต่ว่าได้ high score ครับ ถึงแม้ภาพแรกจะไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ แต่พวกเราก็จะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ครับ แต่เมื่อว่าพวกเราจะเอาจบนี้ได้ครับ เอาละ ซื้อมาเลยครับ ซื้อมาเลย ไปเลย เออ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะ ดูเหมือนว่ามันจะมีตำรวจในนี้ด้วยครับ อืม แต่ผมอยากรู้จริงๆนะว่าครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันตายครับ งั้นเดี๋ยวลองครับ อืมทำไม่ได้ครับ เฮ้ย อ๋อ พวกเราจะต้องกดนี่นะ ปัง ปัง ไปเลยไอ้น้อง นั่นนั่นแหละ burrito มันก็คือภาษา เอ่อ ลืมไปแล้วครับว่าภาษาอะไร แต่ว่ามันก็คืออาหารนะครับ ที่อร่อยซะด้วยครับ อุ้ย เป็นญาตินะ มันไม่ผิดครับ แต่อะไรเนาะ ให้กดเหรอ โอ้ อืม ได้ของดีซะด้วยครับ แอล ที เจอไอ้บูม ดูเหมือนว่ามันจะดูเก่งนะครับ เราได้การ์ดซะด้วย ใน part แรกผมจะไม่เอาให้นานหรอกครับ ก็เลย อยากให้มัน จบให้เร็วนิดนึงครับ ก็เลยนี่จะเป็นรอบสุดท้ายครับ เอาละ three two จะเอา อะไรวะ ไปเลย burrito ไปเลย อย่างนั้นเลย burrito burrito นายต้องทำได้ อย่างนั้นแหละ โถ่เว้ย ไปเลย ปะโถเว้ย ถึงแม้ว่าพวกเราจะ เข้าไปอะไรสักอย่างนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นเค้กเนาะ อ่ะ โอ้โห ยังหลายอย่างเนาะ นี่จะทำให้พวกเรากระโดดได้ไกลขึ้น อันนี้จะทำให้ถ้าพวกเราโดนพื้น ไม่ให้ ความเร็วลดลง อันนี้ก็ เอออะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะได้เงินเยอะกว่า เอาเงินที่เยอะกว่าดีกว่า เอาละ นี่คือ part แรกนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ งั้นก็ bye bye ติดตามและแชร์ด้วยครับ
BenTv andPBStyle. Dum dum dum.